มันไม่เหมือนเราเลยเนาะถ้ารำขนาดนั้นนะถ้าทรงตัวไม่ดีนะคะถ้าสายรำอ่ะถ้ารำเป็นอยู่แล้วอ่ะคือมันมีล้มอ่ะคือมันเบี่ยงตัวเองแรงมาก นางก็เลยฝันว่า เราเกิดมาเป็นพี่น้องกันเราเป็นพี่น้องกันแต่คนละแม่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยชาติก่อนเราเป็นพญานาค ก็มาเทียมร่างอ่ะก็คือเหมือน
เทียมเทียมทหารนะคะพี่
มาเทียมร่างเหมือน เขาเรียกอารมณ์ประมาณว่า มาอยู่กับเรานี่แหละมาอยู่กับเราแต่ไม่ใช่ว่าเราเป็นท่านนะแต่เหมือน
อืมอืม
มีเทวดามาคุ้มครองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาก็เรียกว่าเป็นครูที่แบบว่ามาจับท่าจับทางให้เรารำเพื่อเฉลิมฉลองเพื่อเป็นมงคลให้กับเราแล้วก็เพื่อให้เราอะค่ะได้รำเพื่ออวยพรเพื่ออ้อนวอนในสิ่งที่เราขอให้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราว่าถ้าเขาเรียกว่าอะไรวะถ้ามาทรงอ่ะมันไม่น่าจะทรงนี้แต่อันเนี้ยคือท่านมาอยู่กับเราเพื่อมาให้พรเราอ่ะ
อืม อืม ค่ะ
แต่ไม่เขาเรียกว่าอะไรวะแต่เราไม่ได้อวดดีอวดอ้างว่าเป็นท่าน
อืม ค่ะ
มันคือการที่ท่านมาอวยพรเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มอบความเขาเรียกว่าอะไรวะมอบความเป็น
อืม
วิชาหรือสิ่งต่างๆซึ่งและอธิบายยากเนาะเรื่องนี้มันก็
อืม
หลายๆคนเดี๋ยวพอพูดไปก็ว่างมงายในส่วนตัวของลา ลาล่ากล้าพูดเลยว่าอ่ะลาล่างมงายแต่สำหรับคนที่ไม่เข้าใจลาล่าหรือไม่เข้าใจในศาสตร์ของด้านนี้ในส่วนของการมูนะคะเขาก็จะหาว่าเราบ้านั่นแหละ
อืม
<laughs> ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหน้าที่ธุรกิจเพราะว่าปีนี้มันเป็นปีขานปีที่แรงซึ่งปีขานกับปีมังกรอ่ะเขาบอกว่าถ้าทำดีๆอะค่ะถ้าเกิดว่าขอท่านดีๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเวลาท่านให้อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีแต่ความเฮง ความเป็นมหาศาลเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าปี2ปีนี้จะเป็นปีแห่งปีพญานาคปีแห่งทรัพย์สินเงินทองอะไรอย่างเงี้ยสิ่งใดที่เราอ่ะ
อืม
อ้อนวอนขอท่านได้ให้ท่านเปิด ทรัพย์สินเปิดบารมีเปิดหน้าที่การงานที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นไปอย่างเงี้ยอันนี้เราก็ได้อ้อนวอนขอท่านผ่านเขาเรียกว่าการรำนะคะการรำก็คือ
อืม
ถวายเป็นเทวสำราญนะคะให้กับท่านอะไรอย่างนี้เราก็เลย
อืม อืม
ในบางอย่าง มันก็มีเขาเรียกว่าเป็นพลังบางอย่างที่ เกินต้านแล้วก็ลาล่าไม่สามารถกำหนดตัวเองได้ในทิศทางที่มันจะเป็นไปฉะนั้นตรงก่อนที่ลาล่าจะไปค่ะลาล่าจะชำระร่างกายคำว่าชำระร่างกายคือ งดเนื้อสัตว์
ค่ะ
กินผักค่ะกินเป็นมังสวิรัตินะคะเรางดเนื้อสัตว์นะคะเพื่อที่จะทำบุญให้กับท่านเพื่อให้ร่างกายน่ะได้สะอาดเพื่อที่จะรับเขาเรียกว่าพลังรับบารมีจากท่านในการที่จะทำงานหรือถ้าความเชื่อของเราก็
กินเป็นมังอ๋อ
ถ้าเกิดว่าท่านจะมาเทียมเราหรือมาอยู่กับร่างกายเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าให้เป็นร่างของเราอะที่สะอาดที่สุด มันไม่เหมือนเราเลยเนาะเราเห็นเรา
อืมตอนแรกขนลุกมาก
เรียนรำมานะคะเราเรียนรำมานะพอเราเห็นคลิปน่ะเราตกใจทำไมถึงกล้าโพสเพราะว่าถ้ารำขนาดนั้นน่ะถ้าทรงตัวไม่ดีนะคะถ้าสายรำอ่ะถ้ารำเป็นอยู่แล้วอ่ะคือมันมีล้มอ่ะคือมันเหวี่ยงตัวเองแรงมากจริงๆแต่ในขณะนั้นน่ะลาล่าคือรู้สึกตัวแต่ไม่สามารถที่จะกำหนดทิศทางของตัวเองได้อ่ะ
ค่ะ อืม อืม
คือถ้าไม่ได้วอร์มร่างกายไม่ได้ยืดเส้นมันจะเอนลงไม่ได้หรืออะไรใดๆมันเหนื่อยนะรำอย่างนั้นนะมันรำแบบไม่มีทิศมีทางอ่ะคือมันเหนื่อย
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยในสิ่งที่เราเห็นคลิปตัวเองเราก็ตกใจแบบโอ้ย ดีนะไม่ล้มอ่ะเพราะว่าการเอนตัวการรำแบบ
อืมอืม
โอ้โหขนาดนั้นนะมันมีสิทธิ์ล้มได้ง่ายแต่เราก็มองตัวเองว่าขนาดเราไม่ได้กินข้าวอ่ะ
อืม
เราไปเอาพลังจากไหนมาลำได้เยอะแยะขนาดนั้นซึ่งรำปกติค่ะมันเหนื่อยมากจริงๆการรำนะคะมันเหนื่อยมากอะไรเงี้ย
อืม อืม
ด้วยสีหน้าแววตาหรืออะไรเงี้ยที่จริงถ้าเกิดการรำปกติเราก็แค่จะยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยโอ้โหอันนี้ออกมาทางสีหน้าแววตาจนเรารู้สึกก็
อืม
ท่านก็มาอยู่ท่านก็มาเขาเรียกว่าท่านก็มาให้พรเราตรงนี้เราก็รู้สึกแบบ
ค่ะ
ดีใจในความรู้สึกเราว่าปู่กับย่าอยู่กับเราจริงๆอยู่เพื่อ
อืม
สร้างขวัญกำลังใจสร้างให้เรามีพลังในการที่จะสู้ในการทำงานต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อาจารย์เติ้ลตะวันนะคะท่านก็เป็นสาย พญานาคอยู่แล้วซึ่งท่านก็ประมาณ เกรงเลขไว้อะไรอย่างเงี้ยเกรงเลขไว้ซึ่งท่านก็น่าจะมีจิตหรืออะไรสัมผัสได้แหละว่ามันน่าจะมีเลขประมาณอันเนี้ยเข้าวินอะ
อืม
ซึ่งเป็นเลขของธัญญาน่ะเข้าวินก่อนเลขธัญญาออกเลขออมสินนะคะเป็นเลขออมสินซึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมีคนนะคะก็คือ inbox มาหาธัญญาว่าเขาได้หลายแสนมากกับการที่เขาดูคลิปเนี้ยเขาได้
โอ้โฮ
แล้วเขาก็จะซื้อเขาเรียกว่าสาลีอะค่ะถวาย องค์ปู่ย่า
ค่ะ
เผยแผ่บารมีของ องค์ปู่องค์ย่าสายยานพญานาคนะคะ เราก็จะนำเงินส่วนหนึ่งนะคะก็คือร่วมกันทำบุญ
ค่ะ
เพื่อเป็นถวายเป็นมหากุศลให้กับท่านซึ่งหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วว่าสายยานพญานาค
อืม
ในพระพุทธกาลเนาะท่านก็บวชไม่ได้อ่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นหน้าที่ของเราเมื่อได้ทรัพย์ได้บารมีจากท่านแล้วอ่ะเราเป็นอย่างเราเป็นผู้หญิงอ่ะเรามีความรู้สึกว่าเราก็บวชไม่ได้อ่ะ
อืม อืม
เราก็บวชพระไม่ได้อ่ะพูดแล้วขนลุก
อืม
เราก็เลยขอตั้งจิตแบบท่านอย่างเงี้ย
อืม
ในสายของพุทธศาสนาสิ่งใดที่ทำนุบำรุงพระศาสนาได้อะไรอย่างเงี้ยเงินส่วนนั้นต่างๆที่เราทำงานมาได้ค่ะเราก็จะร่วมทำบุญแล้วก็ได้เผยแพร่บารมีของปู่ย่าพญานาคด้วย
ค่ะ อืม
ธัญญาอยู่ดีนางก็ฝัน
อืม
ก่อนหน้านี้นะเราก็ไม่คิดว่าเราจะสนิทกันขนาดนี้ คุยไปคุยมาไม่รู้อะไรยังไงถึงได้แบบถูกจริตกันมากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
นางก็เอาไปฝันนางก็เลยฝันว่า เราเกิดมาเป็นพี่น้องกันเราเป็นพี่น้องกันแต่คนละแม่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยชาติก่อนเราเป็นพญานาคอะไรนางฝันเป็นตุเป็นตะมากเลยนะเราก็บอกว่าโอ้ย่าบ้าหรือเปล่าวะฝันดูหนังเยอะไปปะวะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือช่วงนี้คนก็มูพญานาคหรือว่ามันอยากไปมูมากจนแบบว่าฝันเก็บไปฝันนั่นนี่นู่นอะไรหรือเปล่าซึ่ง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
ก่อนหน้านี้ค่ะเราก็ไม่เคยคุยกับน้องนะเมื่อปีที่แล้วว่าย่าพี่อยากรำจังเลยว่ะอยากมีคนทักว่าอยากให้พี่ไปรำอยู่ที่ปู่ ศรีสัตนคราชที่ นครศรีสัตนคราชอยู่ที่ เดี๋ยวนะหนองคายหรือนครพนม
ค่ะ
ก็คุยกันกับน้องจนเวลาผ่านไปจนมาเข้าปีนี้เราก็แบบ ยังไม่มีโอกาสจนก็ไม่รู้ว่ามัน
อืม
จังหวะหรือดวงอะไรก็ไม่รู้ค่ะได้ให้ไปเจออาจารย์เบอาจารย์ก้อนคำแล้วก็อาจารย์เติ้ลซึ่งเขาจะเป็น
อืม
ผู้รู้หรือผู้คร่ำหวอดเกี่ยวกับสายยานพญานาคเลยฉะนั้นก็บอกว่าท่านจะจัดพิธีบวงสรวงอยากให้ธัญญากับลาล่าเป็นลำอยู่ที่ องค์ปู่ศรีสัตนคราชในวันที่11เดือน1ก็คือ
ค่ะ
111คือ number one น่ะ
อืม
แล้วเราก็แบบย่าสิ่งที่เราคุยกันไว้อ่ะเราไม่ต้องดิ้นรนที่จะไปเองอ่ะแต่มีผู้นำพาเราไป
ค่ะ อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก่อนหน้านี้คือ ลาล่านะคะได้ไปขึ้นถ้ำนาคาพอถ้ำนาคาเราก็ไปเจอพระ ที่เกี่ยวกับสายยานพญานาคเหมือนกันท่านบอกว่าถ้าได้ไปจัดพิธีบวงสรวงอยู่ที่หน้าองค์ศรีสัตว์นี่นะ
ค่ะ
จะโชคดีมากๆเราก็แบบว่าทำไงดีวะกว่าจะไปได้ทั้งโควิดทั้งนั้นทั้งนี้เราก็จะอยากบวงเนี่ยมันก็มีเรื่องนำพาให้เราไปเราก็เลยแบบ โหยิ่งเชื่อไปใหญ่ว่าแล้วทุกอย่างบางทีสิ่งที่เรามากๆมันเหนื่อยเหนื่อย แต่เมื่อวันเวลามันถูกที่ถูกทางถูกเวลาของมันนะคะจะมีผู้นำพาเราไปเองอ่ะเกิดงอกมาเป็นแบบ
อืม ค่ะ
เฮ้ยเราต้องหรือว่าปู่กับย่าจะเปิดทางธุรกิจให้เราอีกอย่างหนึ่งวะหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยว่างั้นก็ ทำพิธีบวงสรวงแป้งเราไปด้วยเลยอะไรเงี้ยแป้งลูกสาวพญานาคให้เป็นอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่
อืม
เชื่อว่าเวลาเราไปคุยกับใคร
ค่ะ
หรือ จะทำกิจการใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งหนึ่งที่ทุกคนเห็นเราอ่ะอยากให้หลงเสน่ห์